มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ของคณะสงฆ์ไทยแห่งหนึ่ง มีอักษรย่อว่า มจร ถ้าท่านผู้ใดจบจากที่นี่ ก็จะได้รับปริญญาชื่อว่าพุทธศาสตร์บัณฑิตนะครับ กระผมก็จบจากที่นี่ เลยทำให้นึกถึงกวี ที่ท่านอาจารย์พลตรีทองขาวพ่วงรอดพันธ์ ท่านจบจากมจร เป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตเช่นกัน ท่านเป็นอดีตอนุศาสนาจารย์ฐานบก อดีตอนุศาสนาจารย์กองบัญชาการกองทัพไทย และท่านก็เป็นอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่ามจร ท่านได้รจนาลูกมหาจุฬาไว้ความว่า แม่น้ำปิงเอ่อล้นท่วมท้นฝั่ง แม่น้ำวังสะอาดใสหลากไหลผ่าน แม่น้ำยมรินหลั่งสองฝั่งทาน แม่น้ำน่านรวมเข้าเป็นเจ้าพระยา เรานิสิตนั้นหรือคือไทยผอง เป็นพี่น้องร่วมชาติศาสนา อีสานกลางเหนือใต้ซึ่งได้มา รวมกันเป็นมหาจุฬาสถาบัน เป็นธงชัยชาวพุทธพิสุทธิ์ล้ำ เป็นหลักธรรมแนวทางช่วยสร้างสรรค์ แม้ต่างถิ่นต่างแคว้นต่างแดนกัน สายสัมพันธ์บรรพชิตเชื่อมจิตใจ ศึกษาศาสตร์ช่วยรัฐพิพัฒน์แผ้ว แนะนำแนวสิ้นทุกข์ทางสุขใส ดำเนินตามพุทธบาทพิลาศพิไล ช่วยนำไทยไพบูลย์พูนพัฒนา อีสานกลางเหนือใต้เป็นไทยสิ้น รวมดวงจินมาฝึกและศึกษา เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขมหาจุฬา ขอเทิดค่าสถาบันจนวันตาย